ล้อจาก Lenso ครับผมแต่เป็นรุ่นไหน มาชมกันเลยดีกว่า นี่ สิ้นสุดการรอคอยกับล้อจาก lenso Wheel ตัวนี้ Jaeger Vamos หกครับ Vamos จริงๆมันมีอยู่แล้วขนาดขอบ สิบแปด แต่พวกเราจะเจอกันในรถที่เป็นในกลุ่ม พี พี วี ในกลุ่มกระบะก็จะใส่ Vamos ตัวนี้อยู่แล้วมีทั้งขอบ สิบแปด และขอบ ยี่สิบ แต่วันนี้ครับ มันเป็นล้อสำหรับรถตู้โดยตรง เพราะฉะนั้น Offset จะต้องตรงสเปคกับรถตู้โดยตรงนะครับ ตัวนี้ สิบแปดคูณแปดจุดห้า Offset บวก สี่สิบ นะครับ ดูก้านครับ concave สวยมากๆ ก้านใหญ่และแข็งแรง ทรงก้านเนี่ย ตัวนี้ทำเป็นรูปตัว Y และที่สำคัญคือมันเป็นแบบ Dual Look Dual Look คือสามารถเปลี่ยนฝา center cap ตรงนี้ครับ แบบไม่โชว์น็อตล้อและเปลี่ยนเป็นแบบให้โชว์น็อตล้อได้นั่นเองเขาเรียกว่า Dual Look ตัวนี้ใส่แล้วจะดูสปอร์ตพรีเมียมสวยมากๆ จะมีหมด ห้า สี ตัวนี้ที่เอามาโชว์นี่จะเป็นสี Hyper Dark จะมีสีดำ ดำเงา Hyper Black สีทอง แล้วก็ดำด้านที่ผมทราบมาคร่าวๆ แต่วันนี้เรามีบริการแล้วนะครับ ของเพิ่งมาสดๆร้อนๆ สาวกรถตู้อยากหล่อก่อนใคร ต้องรีบมาที่ AC Power